ของคุณอรไทยจากหัวหินประจวบคีรีขันธ์ของสามี หอมนี่ซักมาหอมๆเลยนะคะเนี่ยซักมาหอมๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้กำลังแบ่งลูกๆอยู่ใครไม่มีกระเป๋าโทรศัพท์ สะพายเฉียงใครอยากได้เอส เอามาเอามานี่แม่ให้ แล้วก็ หลังจากที่ เนี่ย เห็นไหม ก็บอกว่าของคนตัวใหญ่ไงลูกนี่ไงเนี่ย หลังจากที่ขอบคุณแล้วมีคนที่จะมารับแล้วมีทั้งครูทั้งอาจารย์และแม่ผอ.เองนะคะเนี่ยขอโทษนะคะขอโทษนะคะฉายไกลๆก็ได้รองเท้าที่ใส่อยู่เนี่ยสวยเลยทีเดียวเราก็จะแบ่งให้คนไซส์ใหญ่ทุกคนที่ขอเข้ามานะคะ เนี่ย อันนี้ของมาร์ค ครับเนี่ยเห็นไหมมาร์คก็ได้มีกางเกงตัวใหญ่ด้วย เนี่ย ของเมืองนอกเลยนะนี่ อ้ามของเมืองนอกนะตัวนี้ เนี่ย พอดีนี่อ้าม เนี่ย สลิม มาร์โคด้วยนี่ นี่ นี่นะ ใส่แล้วหล่อๆกันทุกคนนะคะขอบคุณขอบคุณไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณอรไทยเบิร์ดจากหัวหินประจวบคีรีขันธ์อย่างไรลูกๆมารอเต็มเลยไซส์ใหญ่แม้กระทั่งคุณครูก็มารอนะขอให้บุญกุศลทั้งหมดเนี่ยตกที่คุณอรไทยเบิร์ดและครอบครัวขอให้เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีเป็นเศรษฐีตราบนานเท่านานเถินขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะมาลุยเขาปิดกล้องแล้วมาใครอยากได้เสื้อยืด